แฉยอมขายรถทัณฑ์สินค้าทัณฑ์บน 196 คัน
เปิดเสียงให้หน่อย
จาตุรนต์แนะตั้งอัยการศึกถอนลงประชามติ เปิดตัวระบบป้ายข้อมูลรถยนต์ Eco Sticker รวบผู้ใหญ่บ้านค้ายาบ้า
ไปไหนเนี่ย
เออไปไหนวะพี่
100,000 เม็ด
เก็บของไม่ได้เก็บเลย
เผยภาพคนร้ายรุมโทรมแม่ชีอินเดียวัย 72 ปี พบกับนิวข่าวต้นชั่วโมง 16 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้เริ่มต้นติดตามนะคะกับทางด้านข่าวร้องเรียนมายังนิวทีวีของเราค่ะ มีการร้องเข้ามานะคะว่าให้ช่วยเหลือเรื่องของการซื้อรถยนต์จากเกรมาร์เก็ต
ถ่ายอะไร
โดยทางเกรมาร์เก็ตได้มีการนำรถยนต์ติดทัณฑ์บนไปจำหน่าย 196 คัน ผ่านไป 2 ปีไม่สามารถนำไปจดทะเบียนได้ค่ะ
อ๋อจะไปทำไอ้นี่พรุ่งนี้
มีผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งร้องเรียนกับทางนิวทีวีในกรณีซื้อรถยนต์ยี่ห้อสโกด้าและสีทองจากตัวแทนจำหน่ายรายหนึ่ง แต่ว่าไม่สามารถนำไปจดทะเบียนได้ค่ะ เมื่อสอบถามไปยังกรมศุลกากรจึงรู้ว่ารถดังกล่าวเป็นรถที่อยู่ในคลังสินค้าทัณฑ์บนที่นำเข้าแบบ
ใส่เสื้อนิวทีวีด้วย
32 หรือว่านำเข้าทั้งคัน
สวัสดีครับ
และยังไม่ผ่านการชำระภาษีให้ครบถ้วนแต่ผู้ประกอบการกลับมานำไปจำหน่ายให้กับลูกค้ารวมทั้งสิ้น
เชิญครับเชิญครับ
196 คัน จนถึงขณะนี้เวลาผ่านไป 2 ปีแล้ว ยังไม่มีผู้ใดที่จะรับผิดชอบ จึงร้องเรียนมายังนิวทีวีให้เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ
ก็ออกไป รถทันบน แล้วคิดจะตามกลับไปไหม
เป็นอะไรเนี่ยค่ะ